อ่าสวัสดีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พบกันใน อี พี อีกหนึ่ง อี พี นะฮะวันนี้มีเมนูใหม่ๆ จากช่องประสาร เผือกงามสองคนสามแขน วันนี้มีเมนูใหม่ๆ ก็คือเมนูยำหัวหมู วันนี้เรานำไปซื้อหัวหมูมานะครับนี่ฮะ หัวหมู อันนี้เป็นหูมันนะฮะ อันนี้เป็นพวก ลิ้นนะฮะลุงนันจะจะมายำหัวหมู แล้วก็เครื่องส่วนยำก็มีพวกนี่ฮะมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ มะนาว พริก เราเน้นไปพวกสีสันนะครับ แครอท และใบตังโอนะครับ พร้อมกับเครื่องปรุงอีกหลายอย่างน้ำตาล รสรสดีน้ำปลานะฮะเดี๋ยวลุงนันจะผสม นะปรุงให้บรรดา เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ บรรดา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาช่วยกดติดตามลุงนันหน่อยครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ นะที่เข้ามาติดตามลุงนันนะลุงนันก็คอมเมนต์ออกไป แล้วนะครับขอให้ทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญนะครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้ นะฮะ คลิปนี้ยาว มากนั้นก็จะไปทำเลยครับ เราจะไปหั่น เพื่อเครื่องปรุงกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับลุงนันได้ไปทำน้ำยำ ครับ น้ำยำ หัวหมูนะฮะ แล้วก็มีพวกหั่นมาเรียบร้อย มะเขือเทศหอมหัวใหญ่ ก็แครอทนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก ใบตองโอ มะนงมะนาวพริก นะครับ อันนี้หัวหมูครับ หั่นนะครับ ลุงนันชอบชิ้นใหญ่ๆนะครับ ประหารชิ้นใหญ่หมดเลยอ่ะลุงนันก็จะผสมไปเลยนะครับเดี๋ยวหัวหมูเทใส่ลงไปเลยนะครับ นำหัวหมูใส่ในน้ำยำเลยครับ ลุงนันก็จะมาคนเลย อืมเรียบร้อย ใส่ เครื่องไป คนครับให้เข้ากัน ใบตองโอ พามาดูเลยครับ ยำหัวหมู จานใหญ่ๆนะครับ เสร็จแล้วครับ ยำหัวหมู ทำกันง่ายๆกินกันง่ายๆนะครับเดี๋ยวก็ไปทานกันเลยนะครับ มาทานกันได้เลยครับ เอฟ ซี วันนี้ นี่ยำหัวหมู จานใหญ่ๆมาทานกันเลยครับ วันนี้สองคนสามแขนลุงนันทำยำหัวหมู เอฟ ซี ทานด้วยกันครับนี่ จานใหญ่ๆอ้ำใหญ่ๆเลย เยี่ยม อร่อยมากๆ วันนี้ลูกหลานไม่ได้อยู่ ก็ไม่ได้ออกคลิปวันนี้ลุงนันออกคลิปคนเดียว พร้อมกับทีมงานนั่งอยู่ด้านหลัง นะทานด้วยกันครับ เอฟ ซี ยำหัวหมู อร่อยอร่อย อร่อยมากมาก อืม อืมอร่อย อืม อืม หมูหน่อย หมูหน่อย เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง นะกดกระดิ่งกดติดตาม นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดา เอฟ ซี นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ